เป็นไม้กวาดดอกหญ้านะคะ มาทั้งหมด สิบ ด้ามแบบนี้เลย แกะเลยแล้วกันนะนี่ดูความหนาดูความฟูของตัวก็ต้องไปเดินตลาดนะทำไมคะเพื่อนๆขาในเมื่อซื้อไม้กวาดเขาก็ส่งมาให้ถึงบ้านแบบนี้เลยทุกคน
กดสั่งซื้อนะคะไม่มีค่าจัดส่งแถมมาเก็บเงินหน้าบ้านได้อีกด้วยทั้งหมดนี้แอได้มาในราคาเพียงสองร้อยหกสิบบาทเองนะเพื่อนๆตกด้ามละยี่สิบหกบาทเท่านั้นก็ไม่ได้คาดหวังเลยว่าน้องจะหนาแล้วก็สวยขนาดไหนแต่พอแกะออกมาแล้วเฮ้ยได้อยู่นะยี่สิบหกบาทหนาขนาดนี้ถือว่าแอพอใจนะคะ
วิก็ไม่บางนะเพื่อนๆดูทุกคนเนี่ยมีความหนาระดับหนึ่งเลยนี่ดูความหนาดูความฟูของตัวอ่ะในแต่ละด้ามเหมือนกันไหม ดูด้ามอื่นๆสิ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆปกติแล้วถ้าเป็นไม้กวาดดอกหญ้าบางๆอ่ะพอพอเรากดลงน้ำหนักแบบนี้มันจะบางถึงพื้นเลยนะเห็นพื้นเลยนะคะอ่าตามมากล้องตามมาเห็นปะ
ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบไม้กวาดหนักหรือใหญ่อยู่แล้วเพื่อนๆเพราะว่ามันเมื่อยแขนกว่าเราจะกวาดบ้านเสร็จนะคะเรียกได้ว่าแขนชามันปวดแขนแขนชาไปเลยทุกคนแต่สำหรับตัวนี้นะด้ามเขาใหญ่นะคะแต่มีน้ำหนักเบาเพื่อนๆถือว่าใช้ได้ค่ะส่วนตัวถือว่าคุ้มมากเลยแหละ
แปะพิกัดไว้ให้แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจไม้กวาดดอกหญ้านะคะสั่งซื้อครั้งละสิบด้ามแบบนี้นะคะ